กรณีของพี่เป้าสายัณห์ สัญญานะครับที่รักษาการป่วยหลังจากที่ตรวจพบชิ้นเนื้อเป็นลักษณะเนื้องอกในตับถึง
ครับ
10 จุดเนี่ยนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลศรีวิชัยวันนี้ก็มีการเคลื่อนย้าย
ครับ
คุณสายัณเนี่ยไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับเพราะว่าทางโรงพยาบาลศรีวิชัยนั้นบอกว่าไม่มีเครื่องมือที่จะมีการเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจสอบนะฮะว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เนี่ยนะครับก็เลยจำเป็นต้องย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพระรามเก้าแทนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ผู้สื่อข่าวเองก็ได้มีโอกาส สัมภาษณ์ใกล้ชิดกับคุณสายัณนะครับระหว่างที่รอการเคลื่อนย้ายแล้วก็ส่งตัวนี่นะครับ ก็รายงานบอกว่าพี่เป้าเองก็มีสีหน้าเนี่ยยังสดใสอยู่นะฮะแต่ว่าทางคุณหมอก็ให้น้ำเกลือโดยการให้ทางเส้นเลือดที่บริเวณแขนซ้ายนะครับและวันนี้ก็มีบุคคล ที่อยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งหลายท่านนะฮะก็ยังให้การเข้าเยี่ยมอย่างใกล้ชิดนะฮะ
แม่จับภาพพยาบาลนานมาก
เนี่ยฮะ อันนี้ก็คือช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายนะครับ
โอ้โห
นี่
จับภาพพี่เป้าแป๊บเดียว นี่เคลื่อนย้ายเปลี่ยนโรงพยาบาล
แล้วผู้สื่อข่าวก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่เป้านะฮะพี่เป้าก็ พูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายที่มีชื่อว่าวันอำลาขวัญใจคนเดิมสายัณห์ สัญญาเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ก็ไม่รู้จะหายหรือเปล่า ถ้าหากว่าจะจบชีวิตในช่วง ถ้าหากว่าจะจบชีวิตเนี่ยจะใช้ช่วงแสดงคอนเสิร์ตพบปะแฟนเพลงเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายหรือหายจากโรคนี้ก็จะขอบวชตลอดชีวิตนะฮะตอนนี้ก็ถือศีลทำสมาธิ แล้วก็อยากจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยากจะให้หมดเวรหมดกรรมกันในชาตินี้นะครับ แล้วก็วันนี้บางช่วงบางตอนนี่นะฮะมีการโชว์ลูกคอด้วยนะฮะ
อืม
นี่
ยังไหวอยู่
ร้องเพลงยังไหวอยู่ฮะ
ร้องเพลงอะไรฮะ
ล้นเกล้าเผ่าไทย
โอ
นี่ฮะ
้
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ไหนฮะ
ตามเครื่องไม้เครื่องมือเราก็จำเป็นต้องย้ายมันมีความแปลกอะไรเลยที่จะต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปโฆษณาไปโฆษณาไปตีข่าวตีแผ่
ค่ะสดใสขึ้นไหมคะวันนี้
สดใสขึ้น
ครอบครัวให้กำลังใจ
มากมายเยอะแยะ ไม่ต้องห่วง และที่ ยังทำใจไม่ได้ยังต้องห่วงอยู่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับบรรดาแฟนๆเพลงทุกๆคนที่ยัง มีใจรักใจคิดถึงสายัณห์ อย่าเป็นห่วงสายัณห์ สัญญา แต่ให้รู้ว่าตอนนี้พี่ต้องเจาะชิ้นเนื้อก็ต้องเจาะอะไรอีกหลายๆอย่าง แต่โรงพยาบาลนั้นน่ะ เขาให้อำนวยความสะดวกไม่ได้เพราะเขาไม่มีเครื่องมือพี่จำได้ว่าพี่ก็สู้ครับ
เอาสู้ครับยืนยันครับมาสู้ครับทุกคน
สู้ครับสู้ครับ สู้ครับ
อ่า
ครอบครัวสู้ด้วยไหมคะ
สู้ทุกคนโอเค
สู้ครับสู้ครับสู้ครับ
ครับ โอเคครับ
ไก่จ๋าให้ฟังได้ไหมคะแฟนๆอยากฟัง
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ไม่มีเสียงไก่จ๋าแล้วไม่มี
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วโอเคแล้วเนาะ
ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจ คนไทยทั้ง ชาติ ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝน ฉโลมพื้นลา
สดใสดีนะฮะ
ครับ
เพราะเสียงพี่เป้านั้นก็แหบเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม
พี่เป้าเสียงแหบอยู่แล้ว
เสียงแหบอยู่แล้วเหรอ
ใช่แต่วันนี้เวลาร้องเพลงก็ดูจะแบบเหนื่อยๆหน่อยใช่ไหมเพราะเป็น
อืม
ใช่ฮะ
คนป่วยนะครับ นี่ก็อยู่ตรงหน้า
ก็เดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะวัน
ครับ
ใช่ครับ
ที่ 27 กรกฎาคมนะฮะวันอำลาขวัญใจคนเดิมสายัณห์ สัญญาที่พระประแดงอาเขตสมุทรปราการตอน 5 โมงเย็นนะฮะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าพี่เป้ายังไหวอยู่วันนั้นก็จะขึ้นเวทีด้วย
วันไหนนะฮะวันนี้
27 กรกฎาคม
อ๋อก็วันเสาร์ใช่วันเสาร์หน้าเลยเนี่ย
สัปดาห์หน้า เสาร์หน้าเสาร์หน้า
เสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะฮะ
อืม
อ๋อก็ต้องรีบเลย
อืม
ก็ต้องรีบจัดเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ตอนนี้ยังไหวอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ใช่ครับ